ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เทศกาลสงกรานต์แบบนี้เลยนะคะ หารถไปเที่ยว ใครที่กำลังมองหาตัว Suzuki Jimny นะคะ 1.5 JC พร้อมส่งมอบนะคะ ก็มีรถมากมายเลยหลากหลายสี ตอนนี้ที่เข้ามานะคะ จะมีสีขาวสีดำสีเขียวที่พร้อมส่งมอบ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้เลย มีราคาพิเศษโปรดีๆ มากมายเลยค่ะ มาเติมสต็อกกันอีกแล้วนะคะสำหรับตัว Suzuki Jimny ในรุ่น 1.5 JC แบบนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็เป็นรถล็อตใหม่เลยปี 2023 นะคะ ดูง่ายๆเลย 2023 แล้วตัว JC Option ของก้อยนะคะ จะมาแบบครบๆเลย จะมีแผ่นกันความร้อนนะคะ แล้วก็ตัวกันเสียงนะคะ แล้วก็ตัว keyless นะคะ 3 จุดเลย ประตูข้างนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ประตูท้าย สวยๆ แบบนี้เลยตอนนี้นะคะ มีรถที่พร้อมส่งมอบนะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งคัน ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะกำลังมองหาอยู่นะคะ รีบๆเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้เลย
Without feeling when I'm alone. I saw they will be happy no matter what they say. I wanna hold you, baby. I only sing about you, nobody knows how we've been together. 'Cause I wanna be with you. 'Cause I wanna say love you. 'Cause I wanna be with you. I wanna go with you. I'll stay with you.